ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ LoveTarot นะคะ วันนี้เราจะมาทำ random หัวข้อคือ ใครคือเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณของคุณในชาติภพนี้ คนที่มีจิตวิญญาณดวงเดียวกันกับคุณ ไม่ว่ายังไงแล้วพวกคุณจะต้องหากันจนเจอให้ได้ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะคะไพ่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศี ถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านนะไพ่มันตรงกับคุณ คลิปนี้เป็นของคุณ พลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ เราไปดูกันชัดๆเลยนะ ขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ ชัดๆใครคือเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณของคุณในชาติภพนี้ ไปดูกันเลยนะคะ Two of Swords พวกคุณน่าจะมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน ไม่มีความแน่นอนแน่ใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้ หรือมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา ทำให้ต้องมีการเลือกการตัดสินใจเกิดขึ้น แต่พวกคุณก็ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองมากๆแล้วนะ ว่าพวกคุณคือคนที่ใช่ของกันและกัน หรือถ้าพวกคุณยังมีความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนกัน มันก็จะมีการชัดเจนเกิดขึ้นแล้วนะ Queen of Pentacles คนคนนี้เขารักตัวเองมากๆ เขามีความมั่นใจในตัวเองมากๆด้วย คุณสามารถพึ่งพาอาศัยเขาได้เป็นอย่างดี คนคนนี้เขาจะเข้ามาเปย์คุณด้วยนะ คุณจะมีความสุขกายสบายใจมากขึ้น เขาจะเชิดชูคุณ ก็จะให้เกียรติคุณมากๆ Eight of Cups แล้วคนคนนี้เขารักคุณจริงๆนะ เขารักคุณเพียงคนเดียว เขามีความรักความจริงใจให้คุณ เขารักในตัวคุณ ในแบบที่คุณเป็นคุณนี่แหละนะ คุณมีเสน่ห์ต่อใจเขามากๆ มันยิ่งทำให้เขาชัดเจนมั่นใจกับตัวเองมากๆด้วย ว่าเขารักคุณเพียงคนเดียว เขาต้องการคุณคนเดียว เขามีความชัดเจนกระจ่างใจมากๆนะ เขาจะเห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆ เขาจะเข้ามาเติมเต็มความรักให้คุณ เขาจะให้คุณเป็นที่หนึ่งในดวงใจของเขา ถ้าเขาได้กลับมาอยู่ในชีวิตของคุณนะ เขาจะไม่มองใครอีกเลย เขาจะหยุดหัวใจเอาไว้ที่คุณเพียงคนเดียวนะ เขาอยากให้คุณได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ เขาปรารถนาดีกับคุณมากๆ Ten of Cups เขาคือคู่ครองตัวจริงของคุณในชาติภพนี้นี่เอง ความรักของพวกคุณจะมีความสุขความสมหวัง ความอบอุ่นใจกันมากขึ้น เขาจะเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณนะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาขอคุณแต่งงาน เขาอยากมีลูกกับคุณ เขาจะมีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบไปด้วยกันกับคุณด้วยนะ คนคนนี้เขารักคุณด้วยความจริงใจมากๆ เขามั่นคงกับคุณอยู่เสมอ Two of Wands คนทางไกลอีกแล้ว ในตอนนี้พวกคุณน่าจะพูดคุยกันทางโลกโซเชียล ในช่วงแรกๆมันจะมีการรอคอยกันอยู่สักหน่อยนะ อีกไม่นานพวกคุณจะได้กลับมาพบมาเจอกันแน่ๆ เพราะมันมีการเตรียมการวางแผนที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่ ถ้าในตอนนี้พวกคุณห่างกันนะ เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาเป็นห่วงคุณเหลือเกิน จริงๆแล้วเขาอยากเข้ามาปกป้องดูแลคุ้มครองคุณให้ดีที่สุดด้วยซ้ำนะ Six of Wands Victory และชัยชนะ คุณจะได้แต่งงานนะ เขาจะกลับเข้ามาขอคุณแต่งงาน เขาจะกลับเข้ามาเอาชนะใจคุณ ไม่ว่ามีอุปสรรคอะไรอยู่ก็ตาม คนคนนี้เขาไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้กลับมาครองคู่กับคุณนะ หรือถ้าพวกคุณมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันอยู่ในตอนนี้ เขาจะกลับเข้ามาเอาชนะใจคุณให้ได้ หรือไม่คนคนนี้คือคนที่คุณปรารถนา คนที่คุณเฝ้ารอคอย คนที่คุณอยากได้หัวใจของเขามาครอบครองเพียงคนเดียว ไม่ว่ายังไงก็ตาม คุณจะได้รับชัยชนะแน่นอนนะ คุณจะได้ครอบครองหัวใจเขาเพียงคนเดียว คุณจะได้แต่งงานกัน คุณจะได้มีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบไปด้วยกันกับเขานั่นเอง The Hierophant คนคนนี้เป็นคนมีบุญบารมีสูงมากๆ เขาจะเข้ามาเป็นคู่สร้างคู่สมกับคุณด้วยนะ พวกคุณอยู่ด้วยกันแล้วจะนำพาแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตคู่ของพวกคุณ คนคนนี้เขาเป็นคู่เก่าคู่ครองตัวจริงของคุณหลายภพหลายชาติมาแล้วด้วยนะ จิตวิญญาณของพวกคุณมันผูกพันกันมากๆ ผูกพันกันเอาไว้อย่างเหนียวแน่นมากๆด้วย พวกคุณสองคนอธิษฐานร้องขอขอพร เกิดมากี่ภพกี่ชาติก็จะกลับมาครองคู่กัน เพื่อที่จะมาสร้างบุญบารมีสร้างกุศลไปทุกภพทุกชาติด้วยกันนั่นเองนะ แล้วพวกคุณจะมีแต่สิ่งที่ดีๆ บุญเก่าของพวกคุณจะส่งเสริมแล้วนะ แต่ระหว่างทางของพวกคุณจะต้องมีเรื่องราวอะไรที่ต้องชดใช้กันอยู่นั่นแหละนะ คือพวกคุณจะได้แยกจากกันไปเพื่อเรียนรู้หาประสบการณ์ในชีวิต ให้มีความเติบโตกันมาก่อน เพื่อที่จะได้ครองคู่กันอย่างมีความสุขความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ความรักของพวกคุณน่ะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคอยช่วยเหลือพวกคุณอยู่เสมอไม่ต้องห่วงอะไรหรอกนะ ยังไงแล้วเมื่อถึงเวลาที่ใช่อ่ะ พวกคุณจะได้กลับมาครองคู่กันอย่างมีความสุขแน่นอน Judgment คือโชคชะตาพรหมลิขิตของพวกคุณจริงๆด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณมันเป็นโชคชะตาที่ถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดวางเอาไว้ให้พวกคุณแล้วนะ แล้วมันใกล้ถึงเวลาที่พวกคุณจะได้รับการปลดปล่อยจากโชคชะตาแล้วด้วย Ten of Swords ที่ผ่านมาพวกคุณน่าจะเคยจบกันไปแล้วจริงๆนะ หรือมีเรื่องราวที่ทำอะไรให้กันเสียใจทุกข์ทรมานจิตใจกันแน่ๆ แต่คู่ของพวกคุณจะได้หวนกลับมารักกันใหม่อีกครั้ง พวกคุณเคยเจ็บปวดเคยพลัดพรากจากกันไปก่อน มันไม่ใช่แค่ตัวคุณที่เจ็บปวดนะ ตัวเขาก็เจ็บปวดเสียใจมากๆเหมือนกันนะ ที่มันเกิดเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ของพวกคุณ คนคนนี้บางทีคุณอาจคิดว่าคงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว คงไม่ได้กลับมาครองคู่กันแน่ๆ คุณไม่มีความแน่นอนแน่ใจอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้เลย คนคนนี้แหละ คนที่ทำให้คุณทรมานใจ ทำให้คุณคิดถึงเขามากมาย เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง เพราะเขายังเป็นคนที่คุณเฝ้ารอคอยเขาอยู่เสมอ คุณก็ยังรักและมั่นคงต่อเขาอยู่มากๆด้วย แต่คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะ พวกคุณคือคู่ครองตัวจริงของกันและกันในชาติภพนี้ เมื่อถึงเวลานั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาพวกคุณกลับมาครองคู่กันแน่นอน Justice ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณผ่านเรื่องราวที่แสนเจ็บปวดเลวร้าย ไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรก็ตาม แต่ต่อจากนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมจากโชคชะตาแล้วนะ Two of Cups พวกคุณเป็นเนื้อคู่กันจริงๆด้วย พวกคุณรักและมั่นคงต่อกันอยู่เสมอ ถึงแม้พวกคุณห่างกันไกลแค่ไหนก็ตาม แต่ในใจลึกๆของพวกคุณมันยังรักและเฝ้ารอคอยกันและกันอยู่เสมอ มันใกล้ถึงเวลาที่พวกคุณจะได้กลับมายูเนียนกันแล้วจริงๆนะ พวกคุณจะมีความสุขความอบอุ่นเบิกบานใจไปด้วยกันอีกครั้ง พวกคุณจะได้แต่งงานมีลูกด้วยกัน เป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบไปด้วยกันแล้วนะ พวกคุณจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น พวกคุณจะมีแต่ความจริงใจ มีความรักที่มั่นคงต่อกันมากๆด้วย ชีวิตคู่ของพวกคุณจะมีความสุขไปด้วยกันแล้วนะ จะเป็นทักแท้ของกันและกัน จะไม่จากกันไปไหนอีกแล้วด้วย ธิดาขอให้ไพ่ออราเคิลแนะนำแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรคะ Light Attract Light ช่วงนี้ตัวคุณมีพลังงานที่ดี มีแรงดึงดูดมหาศาล คุณจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนคุณเข้ามา เหมือนตัวคุณใช้กฎแรงดึงดูดเป็นอย่างดีมากๆเลยนะ คุณต้องการแบบไหนอ่ะ มันจะเกิดขึ้นจริงตามที่คุณคิดตามที่คุณจินตนาการด้วย คุณพยายามคิดแต่สิ่งที่ดีๆนะ คิดบวกเข้าไว้ อย่าเผลอไปคิดลบโดยเด็ดขาดเลยนะ Be willing to express love คือให้คุณแสดงออกทางความรัก แล้วคุณจะได้รับความรักกลับคืนมา กลับมารักกันครั้งนี้คุณจะถูกรักมากมายเลยนะ เขาจะคอยเอาอกเอาใจคุณเป็นอย่างดี เขาจะทำเพื่อคุณให้คุณมีความสุขมากๆ Have faith ให้คุณมีความเชื่อมั่นและศรัทธากับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณตอนนี้ คุณจะต้องมีความมั่นคง เชื่อมั่นแน่วแน่ในสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นจริงกับคุณด้วยนะ Subtainate คือทั้งนี้ทั้งนั้นให้คุณกลับมารักตัวเองก่อนนะ พัฒนาตัวเองให้มันดียิ่งขึ้น ดูแลใส่ใจตัวเองให้ดีก่อน ทำให้ตัวเองมีความสุขกายสุขใจอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอ่ะ สิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาเราเองนะ Childlike Expression การแสดงออกแบบเด็กๆ หรือที่ผ่านมามีใครมีนิสัยเหมือนเด็กๆ แต่ถ้าพวกคุณกลับมารักกันครั้งนี้ จะมีความจริงใจให้กันมากๆ เขาจะไม่มีพิษมีภัยอะไรต่อคุณแล้วนะ เขาจะมีความจริงใจให้คุณมากๆ พวกคุณจะมีความสนุกสนานร่าเริงเบิกบานใจไปด้วยกัน จะไม่มีเรื่องราวอะไรที่ให้คุณต้องเครียดคิดมากอีกต่อไปแล้ว จะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจกัน Perseverance การขยันหมั่นเพียรพยายาม ไม่ว่าคุณตั้งใจมีความปรารถนาที่จะทำอะไรในตอนนี้ ให้มีความอดทน มีการรอคอย หรือเราจำเป็นต้องแลกกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราปรารถนา มันทำให้เรามีความสุขความสำเร็จในชีวิตน่ะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆด้วยนะ หรือไม่คนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาพิสูจน์ความรักความจริงใจให้คุณได้รับรู้ ว่าเขารักคุณมากมายแค่ไหน เขารักคุณเพียงคนเดียว และเขาจะทำทุกวิถีทางที่จะได้กลับมาอยู่เคียงข้างคุณอีกครั้งนะ Serendipity ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณที่ผ่านมา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ถึงแม้เป็นเรื่องราวที่เลวร้ายกับคุณ แต่มันก็ยังมีเรื่องราวที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะ มันทำให้เราได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา แล้วมันทำให้เราเติบโตมากยิ่งขึ้น ทำให้เรามีเกราะป้องกันที่ดีในการดำเนินชีวิต ต่อจากนี้เราจะมีการใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น Time for a nap ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณได้พักผ่อน พวกคุณยังไม่จบกันหรอกนะ มันเป็นช่วงเวลาที่พวกคุณเบรกกันไปเฉยๆ เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาที่ใช่ พวกคุณจะได้กลับมาเป็นรักแท้ของกันแน่นอน The Fate พวกคุณสองคนได้มาพบมาเจอกันมารักกันน่ะ มันเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตของพวกคุณนะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ถึงแม้ผ่านเรื่องราวความรักมากี่ครั้งก็ตาม มันยังไม่ถึงเวลาที่ใช่อ่ะ มันจะต้องมีเรื่องราวที่ต้องแยกจากกันอยู่ดี แต่ถ้าเมื่อถึงเวลาที่ใช่ของคู่แท้ มันจะเข้ากันแบบไม่รู้ตัว มันจะเข้ากันเป็นอย่างดีมากๆ มันจะเข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำ จะมีแต่เรื่องราวในความรักที่ดีๆ จะมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี แล้วพวกคุณจะมีความสุขความมั่นคงต่อกันมากๆด้วย Ghost การเจริญเติบโตเรื่องราวความรักของพวกคุณที่ผ่านมา มันทำให้คุณได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะ เหมือนว่าคุณมาเป็นครูสอนกันและกัน ทำให้พวกคุณมีการเติบโตทางจิตวิญญาณขึ้นด้วยนะ Wisdom คุณมีความเฉลียวฉลาดรอบด้าน คุณเป็นคนที่มีภูมิปัญญาที่ดีมากๆ ทำอะไรแล้วคุณมีความตั้งอกตั้งใจมุ่งมั่นเป็นอย่างดี แล้วมันจะทำให้คุณประสบผลสำเร็จแน่นอน ไม่ว่าคุณตั้งใจทำอะไรในตอนนี้ คุณสามารถลงมือทำได้เลยนะ แล้วคุณจะประสบผลสำเร็จแน่นอน Hunger คนคนนี้ในตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากมาย เขาคิดถึงคุณเหลือเกินนะ ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาจะหาวิธีที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณแน่นอน เพราะเขารักคุณมากๆ เขาชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองแล้ว Separation พวกคุณสองคนมีสถานการณ์จำเป็นที่จะต้องห่างกันไปก่อน คือมันเป็นช่วงเวลาที่ต้องแยกจากกันจริงๆนั่นแหละนะ เขาก็เจ็บปวดเสียใจมากๆเหมือนกันที่ต้องห่างคุณไป แต่พวกคุณก็ยังมีความรักยังคิดถึงกันและกันอยู่เสมอ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางชี้นำอยู่เสมอด้วยนะ ยังไงแล้วพวกคุณจะได้กลับมาครองคู่กันแน่นอน Calling in your soulmate จริงๆแล้วความรักของพวกคุณมันมากมายมากกว่าที่คุณคิดด้วยซ้ำ สายสัมพันธ์รักของพวกคุณมันเหนียวแน่นมั่นคงต่อกันมากๆ ถึงแม้ช่วงเวลาที่ผ่านมา พยายามตัดกันก็ตามมันตัดไม่ขาดหรอกนะ เพราะพวกคุณเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณกันด้วย พวกคุณใช้จิตวิญญาณดวงเดียวกัน ช่วงเวลาที่ห่างเหินกัน จิตวิญญาณข้างในลึกๆมันเรียกร้องหากันและกันอยู่เสมอนะ มันทำให้พวกคุณคิดถึงกันและกันเฝ้ารอคอยที่จะกลับมาพบมาเจอกัน พวกคุณเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วด้วย แล้วหลายภพหลายชาติด้วยนะ สายใยรักของพวกคุณมันยิ่งใหญ่มากๆ เมื่อถึงเวลานั้นคุณจะรับรู้มันเอง ถ้าพวกคุณกลับมาคืนดีกันครั้งนี้ พวกคุณจะรักกันมากๆ ชีวิตคู่ของพวกคุณนะ จะมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองมากๆด้วย ไม่มีทางแยกจากกันไปไหนอีกแล้วนะ Forgiving and Learning การให้อภัยและการเรียนรู้ประสบการณ์เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาของคุณน่ะ มันเหมือนฝันร้ายที่เข้ามาในชีวิตคุณ ให้คุณพยายามปล่อยวางอย่าไปยึดติดกับมันเลยนะ ให้อภัยได้ให้อภัย แล้วเราเก็บเอาสิ่งที่ดีๆกลับมาเป็นบทเรียน เอากลับมาปรับปรุงแก้ไขทำให้ชีวิตของเรามันดียิ่งขึ้น แล้วมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นกับคุณอีกแน่นอนนะ นี่แหละคือคู่ครองตัวจริงของคุณในชาติภพนี้ เขาคือคู่ครองทางจิตวิญญาณของคุณด้วย พวกคุณจะได้กลับมาครองคู่กัน แล้วไม่มีทางที่จะจากกันไปไหนอีกแล้วนะ พวกคุณจะเป็นรักแท้ของกันและกัน ชีวิตคู่ของพวกคุณสองคนจะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองกันมากๆด้วยนะ ขอบคุณนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในชีวิต สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ